ในวันนี้ฉันถึงรู้ดี ย้อนเวลากลับมาไม่ได้
กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับ เนื่องจากไปรับตัวเจ้าอินดี้กลับมาจาก
โธ่ เอ้ยโช คชะตาเล่นตลก
อูนะครับผม
ลืมตาตื่นมองฉันอีกครั้ง
เปลี่ยน เฟืองท้ายนะครับเปลี่ยนกากบาท
จะบรรเลงเพลงให้เธอฟังให้เหมือนเคยดัง
นะครับแล้วก็ เปลี่ยนลูกยางฝาวาล์วใหม่
วันรักที่เราพบกัน
ก็คือกลับมาถึงบ้านครับจอดแล้วนะครับผม
ในวัน
นี่ครับ
นี้ฉันถึงรู้ดี
มืดตื้อเลย
ย้อนเวลากลับมาไม่ได้ โธ่เอ้ยโชคชะตาเล่นตล
ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยโดนไปแล้ว
ก ลืมตาตื่นมองฉันอีกครั้ง
ก็เบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายหมดไปอยู่ที่ 5,000 กว่าบาท
จะบรรเลงเพลงให้เธอฟังให้เหมือนเคยดัง
5,700 ก็ต้องซ่อมดูแลกันไปนะครับผม
วันรามที่เราพบกัน
นี่แหละ รถส่วนรถเกี่ยวก็จอดอยู่นี่ครับ ล้างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว วันที่ทีมงานพากันล้างก็ผมก็ไม่ได้ อยู่ช่วยล้างนะครับ นี่ก็กลับจากขอนแก่นก็ได้ แผลหนึ่งแผล นะ เนื่องจากว่า ขุนดันถอยชนต้นมะกอก รถก็ล้าง นี่ เท่าที่ล้างได้นะครับนี่ก็พอขับเข้ามามันก็มีโคลนติดล้อ เหมือนเดิมแหละ นะ หัวหัดจระบีหายไปหัวหนึ่ง นี่ก็ล้างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็รถเกี่ยวก็ ล้างเท่าที่ล้างได้นะครับนี่ก็สะอาดสะอ้านอยู่นะ สะอาดสะอ้านอยู่นะครับก็เปิดไปอย่างนี้เพื่อไม่ให้หนู เข้ามันให้มีลมข้างล่างก็ถอดออกหมดนะครับ ข้างล่างก็ถอดอันนี้ฝาครอบผมเอามาใส่ไว้เพราะว่า ถ้าไม่ใส่มันก็จะดูเหมือนรถพัง นะครับก็มาประกอบติดไว้นะครับ ปีหน้าก็ว่ากันใหม่เจอกันใหม่นะครับกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย